ภาษาอีสานมื้อละคำมื้อนี้ขอเสนอคำว่า จ่องครับ จ่องเขียนจอจาน ไม้เอกออ่างงองูร่วมกันแล้วอ่านว่าจ่องครับจ่อง ออกเสียงเป็นจ่องนะครับจ่อง จ่อง เป็นคำกริยาครับ ภาษาไทยกลางว่า ดึงเหนี่ยวรั้ง เหนี่ยวรั้งไว้เอื้นว่าจ่องไว้ เอามือดึงไว้เอื้นว่าจ่องมือดึงมือไว้เอื้นว่าจ่องมือไว้ อย่างเช่น เวลาลูกหลานเข้าไปในห้างเลขเจ็ดนี่ครับ จะกินนั่นกินนี่พ่อแม่บ่ซื้อให้ลูกเครียดจ่องแขนไว้ว่าซั่นครับหรือว่าสัญลักษณ์ฟุตบอลนะครับ เล่นอยู่นำกันดีๆนี่เบียดบังกันแล้วก็จ่องเสื้อจ่องผ้าก็จ่องกางเกงกันจ่องส่งกันจังซี่นะครับจ่องเป็นภาษาอีสานครับเอามาจากสารานุกรมภาษาอีสานไทยอังกฤษ โดยดร.ปรีชา พิณทองอังกฤษทองสัมฤทธิ์นำมาเว้าจาสู่พี่น้องเฮาได้ฮู้ทราบกัน